สถานีพระพุทธศาสนา
สำนักข่าวธรรมนำโลก สถานีโทรทัศน์ธรรมาธิปไตยของประชาชน ดีดีทีวี เสนอ
กราบนมัสการ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางที่เคารพอย่างยิ่ง เรียนนายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ตามที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงลงพระนามในพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาค ตามมติมหาเถรสมาคมครั้งที่เก้าทับสองห้าหกสี่ มติที่สองสามห้าทับสองห้าหกสี่เมื่อวันที่เก้าเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั้น ในการนี้เจ้าคณะใหญ่หนกลางได้นิมนต์พระสังฆาธิการผู้ได้รับการแต่งตั้งเพื่อเข้ารับพระบัญชาดังกล่าว ในวันที่สิบสี่พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ วัดไตรมิตรวิทยารามเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร เกล้ากระผมนายสุริยาสุตโธ เจ้าพนักงานการศาสนาชำนาญงานสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติขออนุญาตเรียนเชิญนายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเลขาธิการมหาเถรสมาคมได้ให้เกียรติอ่านพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชและนิมนต์พระสังฆาธิการผู้ได้รับการแต่งตั้งเข้ารับพระบัญชาตามลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งเจ้าคณะภาค อาศัยอำนาจตามความในข้อ สิบเอ็ด แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอน พระสังฆาธิการ แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้ สามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และตามมติมหาเถรสมาคม ในการประชุมครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงแต่งตั้งให้ พระเทพปริยัติมุนี มีชัย ฉายา วีรปัญโย อายุ ห้าสิบเจ็ด พรรษา สามสิบหก วิทยาฐานะ ปริญญาธรรม เก้าประโยค วัดหงส์รัตนาราม แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาคหนึ่ง จึงแต่งตั้งให้ พระธรรมโพธิมงคล สมควร ฉายา ปิยศรีโล อายุ เจ็ดสิบสอง พรรษา ห้าสิบ วิทยาฐานะ ปริญญาธรรม เก้าประโยค วัดนิมมานรดี แขวงบางหว้า เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาคสอง จึงแต่งตั้งให้พระพรหมกวี พงศร ฉายา ธรรมเสฏโฐ อายุ หกสิบหก พรรษา สี่สิบห้า วิทยาฐานะ ปริญญาธรรม เก้าประโยค วัดกัลยาณมิตร แขวงวัดกัลยา เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาคสาม จึงแต่งตั้งให้ พระเทพคุณาภรณ์ โสพล ฉายา โสภณจิตโต อายุ ห้าสิบแปด พรรษา สามสิบหก วิทยาฐานะ ปริญญาธรรม เก้าประโยค วัดเทวราชกุญชร แขวงวชิระพยาบาล เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาค สิบสาม จึงแต่งตั้งให้ พระเทพศาสนา แย้ม ฉายา กิติกิติกิตินัทโล กิตินัทโล อายุ หกสิบหก พรรษา สี่สิบหก วิทยาฐานะปริญญาธรรมสามประโยค นักธรรมเอก วัดไร่ขิง ตำบลไร่ขิง จังหวัดนครปฐม ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาค สิบสี่ จึงแต่งตั้งให้ พระเทพสิทธิวิมล ละเอียด ฉายาสุทันโต อายุ เจ็ดสิบสี่ พรรษา ห้าสิบห้า วิทยาฐานะนักธรรมเอก วัดคลองวาน ตำบลคลองวาน อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาค สิบห้า มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขตภาคของตน ตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ขอถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ แต่งตั้งณวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก
ชยันโต โพ ธิยาโม เล สักยานังนันทิวัฒโน เอ วังตวังวิชโย โห หิชยัสสุชยมังคะเล อปราจิตปัลลังเก สีเส ปทวิโภคะเล อภิเส เก สัพพวุธานัง ทัสสะปัตโต ปโมทติสุนัข ตังสุมังคลังสุป ภาตังสุโห ติตังสุขโน สุโมหุ โต จะสุเย ทัง พระมจาริสุปทา กินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโน กรรมังปเน ติ เต ปทากินาปทากินานิกตวา นลปันตเตปทากิเน ส พุทธา ภาล ปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเต เช นะรักขังปันตา มิสัพพะโส
กราบเรียนท่านเจ้าคุณพระพรหมกวี ท่านเจ้าคุณพระธรรมโพธิมงคล ท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิวิมล ท่านเจ้าคุณพระเทพศาสนาภิบาล ท่านเจ้าคุณพระเทพคุณาภรณ์ ท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติมุนี ผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาค ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลางที่เคารพทุกรูป วันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ที่ท่านทั้งหลายจะต้องจารึกไว้ ก่อนอื่น ผมขอแสดงความชื่นชม ยินดีเป็นอย่างยิ่งกับทุกรูป ที่กล่าวว่า วันนี้เป็นวันสำคัญ วันหนึ่ง ของท่าน เพราะท่านทั้งหลาย ได้รับ ความไว้วางพระทัยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระองค์ทรงมีพระราชดำริ ให้แต่งตั้งท่านเจ้าคุณทั้งหกรูป ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาค ในเขตการปกครอง คณะสงฆ์หนกลาง เพื่อทำหน้าที่เป็นภาระธุระของเจ้าคณะภาค ในเขตปกครองคณะสงฆ์ในภาคนั้นๆ เพื่อปกครองสงฆ์ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม รักษาหลักพระธรรมวินัยของพระพุทธศาสนา ส่งเสริมสนับสนุนการศาสนศึกษา การศึกษาสงเคราะห์ การเผยแผ่ การสาธารณูปการ และการสาธารณสงเคราะห์ ของคณะสงฆ์ ในส่วนของผม ขอฝากภาระธุระหน้าที่ แก่เจ้าคณะภาคทั้งหกภาค ในเขตการปกครองคณะสงฆ์หนกลาง ให้ช่วยกันขับเคลื่อนศาสนกิจสำคัญของคณะสงฆ์ ให้เอื้อต่อพระธรรมวินัย เป็นไปอย่างถูกต้อง งดงาม บังเกิดผลเป็นรูปธรรม เป็นที่ประจักษ์ และยอมรับของสาธุชน ดังนี้ หนึ่ง การปกครองคณะสงฆ์ ต้องควบคุม กำกับ ดูแล และเข้มงวดกวดขัน ให้เป็นไปตามพระธรรมวินัย กฎหมาย กฎมหาเถรสมาคม ข้อบังคับ ระเบียบ คำสั่ง มติ ประกาศ และพระบัญชาของสมเด็จพระสังฆราชอย่างเคร่งครัด มุ่งเน้นการสร้างความรักสามัคคีในหมู่สงฆ์ รวมถึงความเคารพ นอบนบกันและกัน สอง ควบคุมสนับสนุนส่งเสริม การรักษาความเรียบร้อยดีงาม การศาสนศึกษา การศึกษาสงเคราะห์ การเผยแผ่พระพุทธศาสนา การสาธารณูปการ และการสาธารณสงเคราะห์ ให้ดำเนินไปด้วยดี ขอให้มุ่งเน้นการส่งเสริมสนับสนุนด้านการศึกษาสงฆ์ แผนกธรรม บาลีเป็นกรณีพิเศษ เพื่อสนองพระราชปุจฉา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ที่พระองค์ ท่านทรงให้ความสำคัญอย่างสูงสุด สาม แก้ไขข้อขัดข้อง ของคณะสงฆ์ ของเจ้าคณะจังหวัดให้เป็นไปโดยชอบ สี่ ควบคุมบังคับบัญชา เจ้าคณะเจ้าวาด ตลอดถึงพระภิกษุสามเณรผู้อยู่ในบังคับบัญชา โดยชี้แจงแนะนำให้ปฏิบัติหน้าที่ระวางตนให้เหมาะ กับสมณเพศ รักษาไว้ซึ่งศรัทธาที่งดงามตามหลักของพระพุทธศาสนา ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ห้า หมั่นตรวจการ และประชุม พระสังฆาธิการ โดยมีแผนการดำเนินงานที่ชัดเจน และต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ผมขอฝากข้อคิดสำคัญให้ท่านทั้งหลาย จงตระหนัก ซึ่งสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระวชิรญาณวโรรส ทรงนิพนธ์ไว้ ความว่า ภิกษุสงฆ์ แม้มีพระวินัยเป็นกฎหมาย สำหรับตัวอยู่ส่วนหนึ่งแล้ว ก็ยังจะต้องอยู่ใต้อำนาจ แห่งกฎหมาย ฝ่ายอาณาจักรอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งตราไว้เฉพาะ หรือเพื่อคนทั่วไป และยังคงอนุวัตจารีตของบ้านเมือง อันไม่ขัดต่อกฎหมายสองประเภทนั้นอีก สรุปความว่า ภิกษุสงฆ์มีกฎหมาย อันพึงฟังอยู่ สามประเภท คือ กฎหมายแผ่นดินหนึ่ง พระวินัยหนึ่ง จารีตหนึ่ง ผมขอขอบคุณขอบใจ ท่านเจ้าคุณเจ้าคณะภาคทุกรูป นับแต่นี้ไปจะได้ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด เพื่อความเข้มแข็งของคณะสงฆ์ และเพื่อความยั่งยืนของพระพุทธศาสนา ขอให้ท่าน จงประสบความสำเร็จ มีสุขภาพพรานามัยแข็งแรง มีสติปัญญา ที่เฉียบแหลม เป็นที่พึ่งแห่งหมู่คณะ สืบไป
ครับในโอกาสนี้ พระเดชพระคุณพระพรหมกวี เจ้าคณะภาคสามนะครับซึ่งจะได้เข้าถวายเครื่องสักการะท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ พระเดชพระคุณพระธรรมโพธิมงคล เจ้าคณะภาคสองเข้าถวายเครื่องสักการะท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ พระเดชพระคุณพระเทพสิทธิวิมลเจ้าคณะภาคสิบห้า ถวายเครื่องสักการะท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ พระเดชพระคุณพระเทพศาสนาภิบาลเจ้าคณะภาคสิบสี่ ถวายเครื่องสักการะเจ้าพระคุณสมเด็จ พระเดชพระคุณพระเทพปริยัติมุนี เจ้าคณะภาคหนึ่ง ถวายสักการะเจ้าพระคุณสมเด็จ และพระเดชพระคุณพระเทพคุณาภรณ์ เจ้าคณะภาคสิบสาม ถวายสักการะเจ้าพระคุณสมเด็จ